วู้ฮู้ สนุกจังเลย ดิซี่ ลงมาเล่นน้ำด้วยกันไหม ไม่ละขอบใจ ฉันว่ายน้ำไม่เป็น แต่ฉันมั่นใจว่าฉันบินได้ อ้าว เฮ้รอย อยากไปเล่นด้วยกันไหม
อืม ฉันจะรีบไป ฉันต้องเอาของไปส่งอีกเยอะ
เจสดำน้ำกันไหม
ได้ ฉันจะลองดูกันแล้วกัน
เจ็ดมาที่ห้องควบคุมมีพัสดุให้ไปส่ง
โอ้ยงอกเลย ฉันต้องไปแล้วโทษทีนะมีรา สวัสดีจิมโบ้ วันนี้ผมจะได้ไปส่งของที่ไหน
นายจะต้องไปมาลดีฟเพื่อเอาพัสดุไปส่งให้กับเด็กผู้หญิงที่ชื่ออาเยชา มาลดีฟเป็นประเทศที่เกิดจากการรวมตัวกันของหลายเกาะที่อยู่ในมหาสมุทรอินเดีย ที่นั่นมีหินโสโครกใต้น้ำปลาสีสันสวยงามสิ่งมีชีวิตสวยๆในทะเลแล้วก็
และผมก็ควรจะรีบไปดีกว่า
เดี๋ยวก่อนเจ็ด คนส่วนมากบนเกาะพูดภาษาที่เรียกว่าดิเวฮิ คีฮิเน่แปลว่าสบายดีไหม
ฮีแน่
สบายดีเจ็ด คีฮิเน่
พร้อมปฏิบัติการ
โอ้ยเย่ระบบทั้งหมดพร้อมปฏิบัติการไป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 เรียบร้อยแล้วเจ็ด เจ็ดพร้อมออกเดินทางได้
ได้เวลาขึ้นบิน ไปมาลดีฟ
เฮ้ยเซอร์ซอตี้ พัสดุกำลังเดินทางมานายจะต้องชอบของที่อยู่ข้างในแน่
ลูกสั่งของให้ปลาของลูกเหรอจ๊ะ
ค่ะช่วงหลังมานี้มันดูไม่ร่าเริงเลยหนูอยากให้มันร่าเริง
ถึงมาลดีฟแล้ว ชายหาดสีขาวสวยมากเลย มีต้นปาล์มขึ้นเต็มไปหมด และแดดก็จ้ามากด้วย นั่นต้องเป็นเกาะที่อาเยชาอาศัยอยู่แน่ เจ็ดแปลงร่าง มีพัสดุมาส่งครับ
มาแล้ว
ฉันเจ็ต พร้อมส่งทุกเวลา คีแน่
อ๋อ สบายดีขอบคุณฉันอาเยชาส่วนนี้คือแม่ของฉันและน้องชายของฉันชื่อยาซี
สวัสดีจ้า
สวัสดี ส่วนอันนี้ของเธอ
ฮะ ขอบคุณ ฮะ ปราสาทแสนสวย
นี่เป็นปราสาทที่เล็กที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาเลยนะเนี่ย
มันเป็นของปลาของฉันเซอร์ซอลตี้ช่วงนี้มันดูเศร้าๆนะ ดูสิมันเข้าไปแล้ว
และมันก็กำลังออกมาแล้ว
แม่คิดว่าเจ้าปลาน้อยของลูกมันคงจะต้องการอะไรที่มากกว่าปราสาท
ต้องเป็นอะไรบางอย่างที่เราสามารถทำให้มันได้อีก
ฉันรู้แล้วว่าจะทำยังไงเซอร์ซอลตี้คงอยากมีเพื่อนที่เป็นปลาเหมือนกัน เฮ้ย
อ๋อ มันรู้ไม่ใช่ปลาของจริง
ฉันคิดออกแล้วล่ะเดี๋ยวพามันไปที่แนวปะการังกันเถอะมันจะได้เล่นกับปลาจริงๆยังไงล่ะ
แล้วเราจะไปที่นั่นได้ยังไงอะ
ไม่ต้องห่วงเพราะฉันมีเรือดำน้ำ
จริงเหรอ หรือดำน้ำงั้นเหรอ งั้นก็เจ๋งไปเลยนะสิ
พ่อคะนี่เพื่อนของหนูชื่อเจส
สวัสดีเจษนี่คือดิปเปอร์ เป็นเรือดำน้ำ
อยากไปเที่ยวไหนไหม ที่ไหนก็ได้ ฉันจะพาไป ได้โปรด ได้โปรดเถอะ
แน่นอนเราอยากไปที่แนวปะการังเพื่อไปหาเพื่อนให้กับปลาของฉันเซอร์ซอลตี้
โอเค ลูกสองคนไปกับดิปเปอร์ได้เลย เธอจะดูแลลูกสองคนเป็นอย่างดี
เอาละ ถ้าอย่างนั้นก็รีบไปเลยดิปเปอร์ โอ้นั่นอะไรนะ
ปลากระเบนแมนต้า
มันดูเหมือนกับนกที่บินอยู่ใต้น้ำเลย
ส่วนนั่นก็คือพยูน
มันน่ารักมากๆเลย
ว้าว นั่นอะไรนะ ฮะ
โอ้โอ้ เราเจอหมึกยักษ์เขาแล้วมันกำลังจับฉันเอาไว้
แต่เราอยากไปที่หินโสโครกนี่นา
เราคงไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นจนกว่าพ่อหนุ่มเนี่ยจะยอมปล่อยฉันหนวดของมันอะเหนียวเหนียวมาก เอาเจ้าหมึกเนี่ยออกไปจากฉันที
ฉันจะไปช่วยเดี๋ยวนี้ นี่นายอย่ามาแกล้งดิปเปอร์เพื่อนฉันนะ เอ้ย ไม่เอานะปล่อยเดี๋ยวนี้ ปล่อยนะ โอ้ไม่นะ ตอนนี้ฉันก็ถูกจับไว้เหมือนกัน เอาละได้เวลาขอความช่วยเหลือจาก Superwings แล้ว
ซูเปอร์วิงส์เหรอ
ซูเปอร์วิงเหรอ
พวกเขาเป็นเพื่อนฉันจะมาเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันต้องการความช่วยเหลือ เจ็ต เรียกฐาน
ฐานปฏิบัติการมีอะไรเหรอเจ็ต
ผมอยู่กับไอเอชาแล้วก็มีหมึกยักษ์ใช้หนวดพันรอบเรือดำน้ำของเธอไว้
โอ้นายคงถูกรัดแน่นเลยสิท่า ไหนดูสิว่าใครจะเหมาะกับงานนี้ที่สุด มิรา เจ็ตกับอายชาติดอยู่ในเรือดำน้ำและตอนนี้พวกเขาก็ถูกเจ้าหมึกยักษ์จับเอาไว้
ไม่มีปัญหาได้เวลาโดดน้ำอีกแล้วสิ
หวังว่าเพื่อนของเธอจะมาถึงเร็วๆนะ
มิราแปลงร่าง
มีรามาแล้วทุกอย่างกำลังจะคลี่คลาย
เมื่อไหร่ที่มีปัญหาฉันจะคอยช่วยเสมอ
มีรา หมึกยักษ์ตัวนี้ไม่ยอมปล่อยพวกเราเลยและหนวดของมันก็เหนียวมากๆด้วย
<laughs> เจ็ตถ้าจะแข็งแรงกว่าหมึกยักษ์เห็นทีจะยากหน่อย คิดออกแล้วมันคงอยากมีเพื่อนเล่นมั้งมาเล่นกับฉันไหม สวัสดีฉันมีรา อยากเล่นจักรจี้มอนสเตอร์ไหม นี่แน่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  <laughs>
ได้ผลฮะ
ดีใจที่ได้เล่นกับเธอนะ ขอบใจมีราเอาล่ะเราไปตามหาเพื่อนปลาของเซอร์ซอลตี้กันเถอะเธอรู้ว่าจะไปหาได้ที่ไหนตามมาสิ
เอาล่ะถึงแล้ว มันเหมือนกับขบวนพาเหรดปลาเลย
เฮ้ยเธอเห็นเหมือนที่ฉันเห็นไหม
พวกมันหน้าตาเหมือนเซอร์ซอลตี้เลย
เซอร์ซอตี้ได้เวลาบอกลากันแล้วล่ะ เดี๋ยวเธอก็จะได้พบกับเพื่อนใหม่แล้วนะ ฉันจะคิดถึงเธอ อ๋อยังมีอีกอย่าง
เอาละจากนี้เซอร์ซอลตี้จะคิดถึงเธอตลอดไปอายชา
ฉันก็จะคิดถึงมันตลอดไปเหมือนกัน
ในเมื่อเธอก็รู้ทางมาแล้วนี่ เธอจะกลับมาเยี่ยมมันตอนไหนก็ได้
แน่นอน บายเซอร์ซอตี้แล้วเจอกันนะ
ว้าว เราทำได้แล้ว
ว้าว เธอเป็นใคร
ฉันชื่ออาเยชา
ส่วนฉันเจ็ต นี่มีรา และนี่ก็ดิปเปอร์
ฉันชื่อฟาริส
เธอเป็นคนแถวนี้เหรอ
ฉันอาศัยอยู่บนเกาะที่อยู่ทางด้านนู้น
จริงเหรอใกล้กับเกาะฉันเลย อยากไปเล่นที่เกาะของฉันดูไหมล่ะ
อยากสิ
ดูเหมือนว่าอายชาจะได้เพื่อนใหม่แล้วล่ะ กลับกันหรือยัง
ลาก่อน
ซุปเปอร์วิง
ซูเปอร์วิง
ส่งของเรียบร้อยแล้ว
ส่งของเรียบร้อยแล้ว